ครับ มื้อนี้กลับมาสวนพ่อวินิตนะครับ ออร์แกนิกฟาร์มนะครับ มาเบิ่งนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ เห็ดเฟืองนะครับเนาะ ในตะกร้านะครับเนาะ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับเนาะ แล้วก็เฮ็ด
ใส่นะคะ
ใส่ในครัวเรือนนะครับ
น้ำหวาน น้ำหวาน
มักกับน้ำเปล่าบ่ได้
ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าแทนปุ๋ย ปกติจะใส่ปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสูตร 15 อันนี้เฮาบ่ใส่ ตัดต้นทุนลง
มักคือกัน
น้ำมันอิหยังก็ได้
ผสมน้ำให้แล้วค่ะ
น้ำมันหวาน
รอบๆ นะคะ
ขออนุญาตแชร์ด้วยครับ เพื่อมีคนสนใจนะครับ ใน บ่แล้วครับ ลงในยูทูบได้นี่ เอาลงช่องได้นี่
ที่เพิ่นให้เฮานี่ล่ะนะ มันก็เป็นขวดนั่นล่ะ ปีนั้นเพิ่นมาเฮ็ดออกแต่เห็ดขี้ควายก็ยังใส่แป้งหลายว่าซั่น
อันคนละคนเด้อค่ะ คนละคนเด้อ
เห็ดขี้ควาย อันนี้เพิ่น
เอาคนละ
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาแรกๆ เฮาก็ยังได้กินอยู่
ขี้มันน่ะมัน
เฮาลดต้นทุน
อันนี้คือหา
เฮ็ดขายาว
วัสดุเฮาหาได้นะ บ่ต้องไปซื้อ
บ่ต้องมาไว้เป็นคืน
เดี๋ยวเอาหนีลงซะก่อนค่ะ
ผมยังแห้งคือบีบขาให้เมียนี่
ขายเมียแนวใด บีบขายเมียแนวใด บ่เคยบีบว่าซั่น
บ่เคยบีบ มีแต่ว่าบีบเมีย
เอาคนใส่ค่ะบัดนี้ เฮ็ดแบบด่วน
สูตรอีหลี
เป็นสูตรง่ายๆ นะครับ เอาสละเวลานะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ ช่วงหลังจากที่เฮาไปเฮ็ดเวียกไร่เวียกนาแล้วนะครับ ก็มาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ ส่วนเชื้อเห็ดเฟืองนะครับ ก็มีขายตามท้องตลาด ตามร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วไปนะครับ
บ่ต้องผสม ลดต้นทุน
แบบง่ายๆ ครับ ใส่หลายๆ ครับ ดอกสิออกหลายๆ นะครับผม
แป้งข้าวเหนียว เอาไปขี้ตากลมโดนมันแห้งๆ เชื้อเห็ด
ไปเฮ็ดอยู่ในเวียงก็บอก
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว
ก็คือตัวนี้ใส่ไอ้ตะกร้าละก้อนเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ ตะกร้าละก้อน เอาน้ำ
ครับ
ซื้ออยู่ร้านค้าก็
บัดนี้ตกก้อนเท่าใดครับ
คูณสุก
ก้อนละ 20 บาทเนาะ บัดนี้ใช้เวลาจักมื้อครับ
ซื้ออยู่ตลาดมันบ่ออก
9 วันค่ะ 9 ถึง 12 วันค่ะ
ขึ้นอยู่กับเชื้อ
9 ถึง 12
เอาใส่เต็มเลยค่ะ
ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับพี่น้อง 9 วันถึง 12 วัน ทีนี้เฮาเก็บหม่องสถานที่เก็บแล้วครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง
บ่ เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง เออ นะครับผม ว่าผมกำลังสัมภาษณ์สดอยู่นี่ เออ นะครับ จั่งไปเปิดเบิ่งเด้อในยูทูบเด้อ
ยูทูบช่องไหนเนาะค่ะ
ช่องอันบ่าวต๊อด channel
บ่าวหยังเกาะ
บ่าวต๊อด channel ครับ
บ่าวต๊อด channel
ครับผม
ฮัลโหลครับ ครับ ว่า
เก็บ เก็บ เก็บลงนี่ดีนะ
พูดแล้วบอกว่าพี่จะกลับไปคืนก่อน ไปจะกลับเข้ามา เพราะว่าเอกสาร
กะต่าแตก พ่อแม่งไรกะต่าสิรู้
พอ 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 ปูนใส่ค่ะ
เพิ่มไปปุ๋ยคอกนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อเป็นเสื้อ เป็นหัวเชื้อนะครับ ของเชื้อเห็ดนะครับเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ยากหรอก กระสุนไก่บ่อึดอยู่บ้านนั่น
เอามางม
เออ เอามางม ยังพอ
แสดงว่าเฮาสานเป็นไอ้บ้านเฮาเอิ้นกระท้อเนาะ แม่นบ่ครับ ได้บ่ เป็นหยังก็เป็นอัน เป็นคือจั่งตะกร้าเฮานี่แหละ
เออ กระท้อก็ได้นะ
สานห่างๆ เนาะ ได้อยู่เนาะ
ห่างๆ เลยค่ะ
เอาเป็นกระเนี่ยก็กระเซอ
กระเซอมันใหญ่โพดครับ
เอาอันกระท้อ กระท้อเกี่ยวหญ้า
ครับ บัดนี้กับอีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ซอเด้อ อันนี้เด้อ ไอ้เฮาสิเอาพวกตะข่าย คล้ายๆ ตะข่ายลวดเนาะ ที่เฮามาเฮ็ดคอกไก่แหม เฮาเอามาม้วนกลมๆ ได้บ่ ตะแกรงเหล็กน่ะแหม เฮ็ดกลมๆ บ่เปลือง บ่ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่นไปหานำร้านในพวกคล้ายๆ ว่าขายของเก่า เห็นของห้าง ไปเห็นมาจั่งซี้นะ
แล้วล่ะ บ่เปลืองนะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ใช้เวลาบ่ถึง 5 นาทีนะครับ
ก็ได้บ่กระถิน แบบสีขาวสีดำได้บ่
เอาถุงดำ
บัดนี้ก็เอาถุงดำห่อนะครับเนาะ หาถุงดำ
เฟืองนี่เอาเฟืองเก่าตัวนี้
นะครับ หาถุงดำมาห่อนะครับผม
เฟืองใหม่บ่ได้บ่
เพิ่นบอกว่าประมาณ 9 ถึง 12 วันนะครับเนาะ ประมาณบ่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ เฮาก็ได้กินเห็ดเฟือง
ได้ ได้
นะครับ แล้วนะครับผม
บ่เกี่ยวกับเขา
เสียเหลือหลายเด้อ กินก้อนร้อย
แม่นค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับเชื้อเห็ดของเฮาค่ะ
เอาขึ้นมาแล้ว
แช่ 2 คืน แล้วก็เอาขึ้นมา
ไปซื้อเฟืองเก่านำน่ะยาย
เฟืองเก่ามีไปเอา บ่เอา บ่เอา บ่เอานี่ เฮาก็เอาตอเฟืองอยู่หน้าเฮาน่ะ ตอเฟืองข้าวเจ้า มันล่มแล้วบ่
เบิดแล้วตอเฟืองข้าวเจ้าพุ่นน่ะ งัวไปกินเบิดแล้ว
เอาตอเฟืองเนาะ ลงแช่น้ำมันจะออกดีกว่า เพราะว่ามันมีฮาก
ตอเฟือง
ที่หลายอยู่ในฮากตอเฟือง
ตอเฟืองใหม่ได้อยู่บ่
ใช่
ได้แล้วเนาะ
มันว่าเฟืองเก่าเฮามันออกจากเฟืองดีกันเนาะ
เพราะว่าตอเฟืองมันจะออกดีกว่าตัวนี้ เพราะว่ามันมีฮากเขาฮากหยัง มันมีจุลินทรีย์อยู่ในหั้น
ไปลกเอาแม่นบ่
ค่ะ
โอ้ย งัวกินเบิดแล้ว
พอเอาไปแล้ว เอาไปแช่น้ำ 2 คืนแล้วเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเฮ็ด เอากองไว้ก็ได้
เอาแบบกอง
ก็ตีโฮงก็ได้
เฮาบ่อยากใส่ตะกร้า
แม่นค่ะ กองไว้เนี่ยจังซี่ล่ะ
กองใส่เนาะ
แล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวเฮาไปโรยรอบ เอาเชื้อเห็ดใส่ ก็หดเปียกๆ ก็เอาคลุมไว้
จักมื้อจักเปิด
4 มื้อ เจ้าไปหดน้ำ
4 มื้อจังหดน้ำ
แม่น ไปหดน้ำ เอาน้ำมันนี่ผสม
หดซุมื้อจังไหน บ่ได้หดซุมื้อเลย เพิ่นบอกว่า
อีก 2 นาทีครับ อีก 2 นาที
เฮาก็ไปตัดใยเนาะค่ะ ใยมันจะเป็นขาวนวลคือตัวนี้ ตอนนี้เฮาทันละแตกเชื้อเห็ดเนาะ ถ้าเฮาแตกเชื้อเห็ดแล้ว 4 มื้อ เฮาไปเบิ่งมันก็จะเป็นนวลแบบนี้
คือได้บักนุ่นแช่น้ำน่ะแม่นบ่ เบิ่งลักษณะมันอีหลีเด้
แม่นค่ะ หดน้ำมันเปียกๆ เอาผ้ายางคลุมไว้ เปิดลมเข้าหน่อยนึง
หด 4 มื้อหรือว่า 4 มื้อซะก่อนจัง
4 มื้อจังไปหด
ต้องไปหด ต้องไปตัดใยมัน
นะครับผม เฮ็ดไว้แล้วประมาณสักได้ 4 มื้อนะครับเด้อ ได้ 4 มื้อจังหดนะครับ
หดแล้วก็ปิดไว้ ปิดเอาลมมันเข้า เปิดลมไว้หน่อยนึง คือเฮ็ดแบบโซทีมนี่ตัดใยแล้ว
ตัดใยไว้ความหมายจาก
ตัดใยคือเอาน้ำหด หดออกเปียกเลย หดเป็นเปียกเลย
เฮ็ดไว้ฮ่มบ่ครับ หรือไว้แดดก็ได้บัด
ก็เรียกว่าสิไปไกลศาสนา
เอาไว้ฮ่มก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไปให้ไก่เขี่ย แล้วพวกสูบยานี่อย่าเข้าไปใกล้เป็นเด็ดขาด อย่าสิทาครีมสีน้ำหอมเข้าไป
จบ
เพราะว่ามันตาย มันนี่มันได้กินนี่มัน
บ่ละวานเห็ดสิหอมไปนำกุ้มนั่น
เห็ดบ่ได้
เห็ดมันเป็นเห็ดสำอางเด้ บ่แม่นเห็ดสำอางเด้ค่ะนี่
ทาลิปสติกไปบ่ได้
บ่ มันคิ้วลิปสติก ไม่ใช่หมายเจ้าน่ะไม่ใช่ บ่ต้องเอาเข้าไป
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สำหรับการเพาะเห็ดฟางนะครับ ในตะกร้านะครับ แบบง่ายๆนะครับ ของพี่น้องเฮานะครับผม
มาแล้วเรียบร้อย